สวัสดีครับ มาต่อชุดแปลงจักรยานไฟฟ้ากันครับ ใช้กล่อง control LB 27 DC 24 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ สายมัดนี้ต่อไปไหนบ้างนะครับ on สวิตช์กุญแจครับปึ๊บไฟหน้าติดครับ เร่งคันเร่งครับ มอเตอร์จะหมุนนะครับปึ๊ดปึ๊ดยิ่งเร่งคันเร่งเยอะมอเตอร์ยิ่งหมุนแรงครับฟืด เมื่อผมกำเบรกครับ มอเตอร์ต้องหยุดหมุนครับ พอผมปล่อยเบรกนะครับ คันเร่งเร่งค้างอยู่นะครับ มอเตอร์จะกลับมาหมุนปกติครับ ผ่อนคันเร่งครับ มอเตอร์หยุดครับ off สวิตช์กุญแจไฟดับครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายไฟชุดนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง control รุ่นเดียวกันนะครับ LB 27 LB 27ต้องการให้เห็นว่ามีสาย 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุด 5 ชุด 6 ชุด 7 ชุดนะครับ ตัวนี้ก็มี 1 ชุด 2 ชุด 3 4 5 6 7 นะครับ ไม่ว่าจะกล่องซื้อมาใหม่เก่านะครับ สายมันจะมีเท่ากันนะครับ และสีเหมือนกันนะครับ ผม mark ไว้ให้แล้วนะครับ ชุดนี้ ที่มีแจ็ค2อันเนี่ยนะครับ ชุดนี้ต่อเข้าแบตนะครับ สายเส้นใหญ่ดำแดงบวกลบนะครับ ชุดนี้สายเส้นใหญ่นะครับ ขาวฟ้าขาวน้ำเงินเนี่ยต่อเข้ามอเตอร์นะครับ สลับขั้วได้นะครับรถเดินหน้าถอยหลังนะครับ เราแค่มาสลับบวกเป็นลบลบเป็นบวกของมอเตอร์นะครับ แจ็คสีดำสายดำแดงต่อที่ไฟหน้าครับ แจ็คสีน้ำเงินสายดำแดงต่อไฟเบรกครับ แจ็คสีแดงสายแดงน้ำเงินเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ แจ็คสีขาวนะครับ สายสีดำเหลืองเป็นมือเบรกนะครับ แจ็คสีขาวมีสาย3เส้นเป็นคันเร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ ต่อคันเร่งก่อนเลยมีสาย3เส้น แค่เส้นเดียวนะครับ เราเอาคันเร่งเข้ามาเลย สายคันเร่ง เสียบเข้าไปครับ มันจะเข้าล็อกพอดี ต่อไปครับเป็นสวิตช์ ปิดเปิด ตัวนี้นะครับ บวกลบลบบวกสลับได้ครับ มันแค่สวิตช์ on off ธรรมดาครับ ถ้าใครไม่มี connector ก็ตัดสายต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปครับมือเบรกมือเบรกจะมี2อันนะครับ แล้วก็มีปลั๊กมา2อันแบบนี้แต่ที่ตัวกล่องนะครับ มือเบรกมันมีแจ็คแค่อันเดียว เสียบเข้าไปอันเดียวก่อนครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าต่อ2อันทำยังไงนะครับ ต่อมือเบรกเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไฟหน้านะครับแจ็คดำสายดำแดงตัวนี้ต้องต่อให้ถูกนะครับ ก็แดงต่อแดงดำต่อดำนะครับสายไฟหน้านะครับแดงต่อแดง ดำต่อดำใครไม่มีแจ็ค ก็ปอกสายต่อได้เลยนะครับต่อให้ถูกนะอย่าสลับนะครับอันนี้เป็นไฟหน้า จากนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบรกใครมีก็ต่อใครไม่มีก็ไม่ต้องต่อนะครับก็เหมือนกันนะครับดำแดงอย่าสลับนะครับไฟเบรก ตัวนี้คือมอเตอร์นะครับสายเส้นใหญ่ขาวฟ้าขาวน้ำเงินเนี่ย ต่อไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวผิดถูกนะครับสลับขั้วได้บวกลบลบบวกนะครับมอเตอร์มันจะหมุนย้อนไปย้อนมาเท่านั้นเอง ผมสลับแดงมาฝั่งนี้ก็ได้ ดำมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับถ้าต่อเสร็จแล้ว รถวิ่งถอยหลังเราก็แค่มากลับสาย ตรงนี้นะครับแดงเป็นดำดำเป็นแดงเนาะไม่งงเนาะ อีกหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้เส้นใหญ่แดงดำคือแบตนะครับ มันจะมีแจ็คใหญ่กับแจ็คเล็กให้เราต่อเข้าไปที่แจ็คใหญ่นะครับ แบตเตอรี่ต้องเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับผมเอา 12 โวลต์กับ 12 โวลต์มาต่ออนุกรมนะครับถ้าใครมี 24 โวลต์ก็เอา 24 โวลต์ ต่อเข้ามาเลยแดงต่อเข้าบวกครับ ดำต่อเข้าลบครับมันอาจจะมีแป๊ะๆบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร จากนั้นครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามา test กันครับ on สวิตช์กุญแจครับ ไฟต้องติดครับ เร่งคันเร่งครับมอเตอร์ต้องหมุนนะครับ อย่างนี้คือต่อถูกนะครับวืดนะครับยิ่งหมุนแรงมอเตอร์ก็ยิ่งหมุนแรงนะครับ เช็คเบรกครับผมเร่งคันเร่งค้างไว้ลองกำเบรกครับมอเตอร์ต้องหยุด หยุดแล้วนะครับ พอผมปล่อยเบรกนะครับคันเร่งยังค้างอยู่นะครับมอเตอร์กลับมาทำงานนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับเบรก ถ้าจะต่ออีกอันนึงมันไม่มีปลั๊กเสียบแล้วนะครับ เราอย่าไปเสียบอันที่ว่างอยู่นะเดี๋ยวมันช็อตนะครับ ให้ทำการตัดสายตรงนี้เลยนะครับตัดสายโป๊ะแล้วเอามา ปอกสายตรงเนี้ย หรือจะตัดคู่เลยก็ได้เอาเป็นว่าแดงต่อแดงดำต่อดำแล้วใช้แจ็คร่วมกันแค่แจ็คเดียวนึกออกไหมครับ ประมาณนั้นเนาะเอาแดงมาต่อแดงดำต่อดำแล้วต่อเข้าไปที่ แจ็คขาวสายสีดำเหลืองร่วมกันนะครับมันเป็นแค่ ตรงนี้มันเป็นแค่สวิตช์ on off on off นะครับแต่ปล่อยแต่ปล่อยเท่านั้นเองนะครับ โอเค วิธีการต่อก็เท่านี้นะครับง่ายๆถ้าใครจะต่อ ไฟเบรกเราก็เอามาต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้ไฟเบรกผมจะเอาไฟหน้ามาเป็นไฟเบรกนะ ผมจะเอาไฟหน้ามาเป็นไฟเบรกแล้ว ไฟเบรกคือน้ำเงิน สายแดงดำ ไฟเบรกมันจะติดก็ต่อเมื่อเรากำเบรกนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้เก็บก่อนนะ ใช้เบรกตัวเดียวนะครับ on ไฟหน้าเราจะไม่ติดแล้ว เพราะเราเอาไฟหน้ามาเป็นไฟเบรกนะครับ ทีนี้ลองเร่งคันเร่งนะครับ test ว่ามอเตอร์ทำงานไหม มอเตอร์ทำงานนะครับ ผมจะเร่งคันเร่งค้างไว้นะ ทีนี้ ตรงนี้เป็นไฟเบรกแล้ว พอเราเบรกนะครับ ตรงนี้หยุดและไฟต้องติดครับ3 2 1เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นไฟเบรกแล้ว ผมกำเบรกไฟเบรกติด พอผมปล่อยครับ มอเตอร์กลับมาทำงานแล้วไฟเบรกต้องดับ เห็นไหม ผมจะเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อย เห็นไหมครับ ทำงานตามคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้คือไฟเบรกห้ามเอามือเบรกมาต่อนะครับ ไฟจะย้อนชนกันมั่วนะ เดี๋ยวช็อตนะครับ โอเค คลิปนี้ จบแล้วนะครับ เอาตัดสั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า แจ็คตัวไหนต่อตรงไหนบ้างนะครับ ทั้ง 7 อัน อีกอันนึงสายชาร์จนะครับ ชาร์จต่อตรงไหนนะครับ เอามาต่อเข้าแจ็คนี้ก็ได้ แจ็คนี้คือแจ็คที่ต่อ จากขั้วแบต เราจะเอาไปเป็นส่งสัญญาณแสดงไฟสถานะก็ได้ว่าแบตเหลือกี่โวลต์เหลือกี่แอมป์นะครับ แล้วก็มาต่อที่ตรงนี้ ถ้าคนมีตัวเช็คแบตนะ หรือจะต่อสายชาร์จตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเฮ้ย สายมันเล็กไปกลัวกลัวมันร้อนเวลาชาร์จนะครับ เราก็เอามาจ้ำเข้าที่ขั้วแบตได้เลย ครับ บวกคีบบวก ลบคีบลบ สำหรับสายชาร์จนะครับอ่ะ คลิปนี้น่าจะครบถ้วนกระบวนความครับไปแล้วครับสวัสดีครับ